จบแบบเท่ๆอย่างออกลันเว หัวใจเพมั่งอะไรเชื่อไหมร้องเพลงของบอสเพลงนี้ไม่เคยได้เลย สวัสดี FC ลาน้อยอิงสวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง มันมีอะไรนะ มันมีประเด็น บอสโจ โดนปลอมเฟซ ไปขอเงินมาสั่น คือจริง ๆ แล้วเหมือน FC คอมเมนต์นั่นแหละ มันเป็นไปไม่ได้หรอก <laughs> ที่บอสโจจะไปขอยืมเงินใคร ถูกไหมล่ะ แต่ไอ้คนปลอมนี่ก็กล้าหาญเหลือเกิน คือมันแน่มากเลยนะ มันกล้าปลอมเฟซบอสไปขอเงินผู้นั้นผู้นี้ โอ้ยแม่ก็เคยโดนนะ คนรู้จักกันนี่แหละ แม่ก็เลยแบบว่า แต่ดีว่าแม่เงินในบัญชีมีไม่เยอะ วันนั้นเหลืออยู่200หรือไงนี่ล่ะ ก็เอาให้มันดูด้วยนะ ให้มันดูด้วยว่า เหลือแค่นี้ล่ะ <laughs> มันบอกว่า มีให้ยืมสัก20,000ไหมมันว่า แม่บอกว่า 20,000นะไม่มี แต่200นะมีอยู่ นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะแต่ต้องยอมรับนะเว้ยอามาเดี่ยวนี่อามาเดี่ยวมันเป็นตำรวจเด้บ่แมนบอกใช่ไหมลูก อามาเดี่ยวนี้ เราเป็นตำรวจแมนบอ หรือเปล่าวะ เราเก่งเด้อามาเดี่ยวเราจับแป๊บเดียวได้เลยไหม รอรับได้เลย ไม่เคยปิดปิ้วพุ่นแล้ว เห็นไหมล่ะ แล้วยายคนนี้มันก็เหลือเกินนะ มันไม่กลัวตำรวจ มันไม่กลัวกฎหมาย แต่มันคิดว่า FC ดีว่า FC บอสฉลาด <laughs> คือถ้า FC บอสเนี่ย หรือคนรู้จักบอสก็จะรู้ไง ว่าบอสรวย <laughs> บอสไม่ยืมเงินใครดอกค่ะ แต่ว่า แต่ถ้าคนที่ไม่รู้จักบอสนั่นแหละ ถึงเขาไม่รู้จักเขาก็ไม่ให้หรอก แต่ทีนี้เหมือนตอนนี้คือต้องยอมรับนะบอสโจโยมนินเพิ่นดังเนี่ย เขาดังมากเลยตอนนี้ ใครจะปลอมเป็นบอสนี่มันต้องคิดให้เยอะๆหน่อย บ่ธรรมดาเด้ เพราะว่า แม่ไปดูช่องลูกแม็กมา โอ้มันเปิดหน้า เปิดหน้าชัดเจน มิจฉาชีพมันต้องเปิดหน้ามันไปแบบนี้แหละลูกไม่ต้องไปปิดบังหรอก วันหลังมันก็ไปหลอกลวงคนโน้นคนนี้อีก แต่แม่ดีอย่าง เดี๋ยวนี้คนมาขอเป็นเพื่อนแม่ไม่รับ นอกจากลูกๆของแม่ เขามาขอเป็นเพื่อนเนี่ย ถ้าเป็นลูกๆของแม่น่ะ เขาจะบอกว่า ตอนที่อยู่ในไลฟ์สดเขาใช้รหัสนี้คุยกับแม่ แล้วก็ต้องเป็นลูกที่แบบว่า ที่แม่รู้สึก แม่ต้องสัมผัสเองด้วยว่า แม่มีความรู้สึกยังไงกับ คอมเมนต์นี้ ถ้าแม่รู้สึกไม่ค่อยโอเค เขาไม่ใช่คนดีสำหรับแม่ นะคะก็ต้องชื่นชมอามะเดี่ยวล่ะ จับโจรได้ทันที มันต้องจังซี่ สมกับเป็น กุงซุนเซอร์บ่ กงซุนเซอร์บ่ สมกับเป็นมือขวาของบอสอีหลีอยู่ จัดการได้ทันที แจ๋ว ดีนะมันไม่ปลอมตัวไปยืมเงินแม่หน่อยเนาะ ปลอมตัวเป็นบอสไปยืมเงินแม่หน่อยนี่ มีโอกาสที่แม่หน่อยจะโอนให้นะทุกคน เพราะแม่หน่อยเพิ่นเกรงใจบอสเด้ แต่แม่หน่อยจะไม่มานั่งคิดหรอกว่าบอสรวยแล้วแม่หน่อยเราบ่คิดแล้วเราเกรงใจ เราก็สิโอนให้ทันทีได้แม่หน่อยนะ แต่ก็โชคดีที่มันแบบ มันไม่ได้ ไปปลอมตัวยืมแม่หน่อย อีหลี แม่หน่อยเล่าซื่อตัว แล้วยิ่งอีกอย่างถ้าเป็นบอสแบบนี้เรายังสิเกรงใจได้บัดทีนี้ เราสิบ่กล้าถามได้ว่า แม่นบอสได้ยืมเงิน แม่หน่อยอยู่บ่จ้า เราบ่ถามดอกแม่หน่อยนะเราแฮงเกรงใจบอส เต็มๆเลยทีนี้ แต่อย่างว่าแหละหมายเลขบัญชีบอสนะพวกเราก็รู้แม่หญิงก็รู้ มันก็จะเป็น มันจะขึ้นหมายเลขบัญชีบอสแหละแกไม่มีทางเอาเงินเข้าบัญชีคนอื่นแต่มันก็จะมีข้อสังเกตอยู่ เงินจะเข้าบัญชีบอสกับซอเท่านั้น เข้าบัญชีคนอื่นเป็นไปไม่ได้ เหมือนแม่หญิงนี่ ก่อนหน้านี้แม่หญิงก็จำเลขบัญชีบอสได้หมดละ เพราะแม่หญิงอาจจะทำมาลัยเงินแสนให้บอสอยู่ตอนนั้น แต่มันไม่สำเร็จ มันมีเหตุซะก่อน สวรรค์คงไม่อยากให้แม่ทำมั้ง ให้แม่ไปช่วยคนที่เขาลำบากเปล่า <laughs> คือบอสรวยอยู่แล้วไง แต่มันก็ช่างคิดได้เนาะ มันคิดได้ยังไงปลอมเป็นบอส แต่โอนเงินเข้าบัญชีตัวเอง <laughs> ประสาท แค่คิดเขาก็รู้ทันหมดแล้วอะ ถ้าแบบ คนไม่รู้จักครอบครัวบอสก็เป็นไปได้เว้ย อันนี้ทุกคนรู้หมดเลย เงินจะเข้าบัญชีบอสต้องเป็นชื่อซอ คุณอนงนุช หรือคุณโจยมนิน มันไม่มีทางไปบัญชีอื่นหรอก มันก็โอ้ยเป็นโจร แต่ก็แสดงความโง่ <laughs> เอาหน้าบอสไปแต่โอนบัญชีเข้าคนอื่น โจรนี่ก็เหลือเกิน ยังว่านั่นแหละ ถ้ามันฉลาดเขาไม่จับได้วันเดียวหรอก <laughs> ที่เขาจับได้วันเดียว เพราะมันฉลาดน้อยไปหน่อย อยากจะเป็นโจรนี่มันต้องศึกษา โอ้ยอยากศึกษาเคล็ดลับดีๆ <laughs> มันต้องศึกษาได้ มันไม่ได้เป็นง่ายๆได้เป็นโจร <laughs> เออนะคะ ต้องชื่นชมอามาเดี่ยวเนาะ จัดการได้ทันควันมิจฉาชีพที่แฮ็ก มันเขาเอ่ยว่าอย่างว่า มันแบบนี้เขาเรียกว่าแฮ็กเฟซเหรอลูก หรือว่ายังไง หรือเขาปลอม ปลอมเนาะ แบบนี้เขาเรียกว่าปลอม ตอนนั้นคนใกล้ตัวแม่ก็มีสองคน แต่เขามีคนนึงน่ะ มาขอยืมแม่20,000แต่อีกคนนึงน่ะเขายังไม่ได้มายืม เขาก็เป็นคนรวยนี่แหละ แต่แกรู้ตัวซะก่อน แล้วแกก็ โพสต์เลยว่าถ้าว่ามีแกไปยืมเงินนะไม่ใช่แกนะเออ เราก็เลยแบบ เออ แม่ก็ แต่ถ้าแกยืมแม่ก็ไม่ให้หรอก เพราะว่าแม่สาบานไว้แล้วว่าจะไม่ให้ใครยืมเงินแม่ <laughs> เพราะฉะนั้นโจรมึงยืมกูไม่ได้แน่นอน เพราะกูไม่ให้ <coughs> นะคะ ก็ <coughs> ถือว่า เป็นการจับโจรที่มีประวัติอยู่ในโรงพักอยู่แล้วไง ชื่อมันอยู่ในโรงพัก แล้วอามาเดียวเคยไปแจ้งความไว้แล้ว มันยังกล้าเหิมเกริม โอ้โห มันเขาเอิ้นว่ายัง โง่ซ้ำซ้อนบ่ <laughs> เออ คุณมีประวัติอยู่ เขาแจ้งจับคุณอยู่ และคุณยังไปทำเรื่องอีก สองกระทงเลยบัดทีนี้นั่นแหละ อันคุณนิกกี้ว่าเตรียมรอรับได้เลยว่าซั่นโอ้ยมันกันง่ายโพด คิดได้ยังไงวะงงมาก คุณมีคดีความเขาแจ้งความคุณแล้ว ยังไปกล้าปลอมเฟซโอ้ยโดน เดี๋ยว สองกรรมสองวาระเนาะ มีคดีความกับอามาเดียว แล้วก็มีคดีความกับบอสโจด้วย <laughs> เออ เออ อันนี้ต้องบอกว่ากรรมของมิจฉาชีพแล้วกัน <laughs> แม่จะขึ้นหัวข้อเลย เออ ประเด็นปลอมเฟซบอสโจก็โอนว่ากรรมของมิจฉาชีพ โอเคนะทุกคนคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ละ สวัสดีค่ะ